ตั้งใจฟังนะครับผม
ครับผม
แต่ดาดา แต่แต่ดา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 
EFM ศุกร์เปย์DAY
คุณพีทเลือกก่อนเลย มันจะมีป้ายหนึ่ง ถ้า get แล้ว get เลย หนึ่ง สอง สาม สี่ หรือห้าค่ะ
โห
หนึ่งค่ะ
ป้ายนี้เขาบอกว่าศิลปินท่านนี้เนี่ยเคยติดเทรนด์ Twitter ครับถ้าพี่ตอบถูกนี่พี่โป้เพิ่มให้อีกสองร้อยเลย
น่ากลัวว่ะ
ห้าร้อยได้ไหมคะ
อุ้ย
เฮ้ย
เอาแล้วพี่กล้าขอพี่ก็กล้าให้ในสิบวินี้ตอบคนนี้ถูกนะเคยติดเทรนด์ทวิตเตอร์นะพี่ให้เลยอีกห้าร้อยเป็นพันห้า
ได้ไหมอุล นั้นพี่ขอใบเพิ่ม
ไอ้ดาวเดี๋ยวก่อนดิ
พีทคะคิดให้ลึกปีลึกและเทรนด์ทวิตเตอร์อันเนี้ยเป็นที่พูดถึงเยอะมากในยุคนั้น
พอแล้วดาว
ยุคนั้นไม่ไม่ยุคนั้นอ่ะมันไม่ไกลขนาดนั้น ผลงานอันเนี้ยเขาอยู่ในหนึ่งหนึ่งในผลงานอันนี้
ดาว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 
สิบวินาทีไปค่ะ
เอ่อเสกโลโซค่ะ
โอ้ย
ฉันบอกตรงๆว่าตอนฉันได้ยินเขาพูดออกมาฉันขนลุกเลยนะ คุณพีท มันไม่ใกล้แต่แบบยินดีค่ะ ยินดีที่คุณพีทโทรมาให้อุ่นได้เสียวขนตูดลุกสู้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คุณเอฟคะเลือกสอง สาม สี่หรือห้า
สี่แล้วกันครับ
เดี๋ยวดีเจจะเบิกอุปกรณ์กันเบ้าอุปกรณ์กันเบ้า
การเบ้าซะแล้วดาวการใบ้สิ
การใบ้
เออ
ใครจะเป็นคนทำงานใบ้
นี่
อบใส่ไม้เหรอ
เออ ดาวเมื่อกี้คุณพูดอะไรนะ เดี๋ยวให้พี่เบิร์ตทำให้ดู
ตั้งใจฟังนะครับผม
ครับผม
แต่ดาดาแต่แต่ดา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 
จริงๆชัดตั้งแต่ไอ้ดาวพูดแล้ว
ไม่ขยี้ คุณเอฟเรามีเวลาให้คุณเอฟสิบวินาทีแต่แดแด
ครับ
แต่แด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  นะสิบวินาทีอะไรวะ
กบ กบทรงสิทธิ์ครับพี่กบทรงสิทธิ์
ทำไมถึงเป็นพี่กบทรงสิทธิ์อ่ะ
อ่า ก็มันชัดเจนนะครับอบอบ
อุ้ยโอ้ยออบนี่ดูรู้ตั้งแต่อบใช้ไม้แล้วใช่ไหม
อบใส
อบใช้ไม้ ถ้าถูกได้เจ็ดร้อยนะคุณเอฟนะ
และ
ครับผม
กบทรงสิทธิ์เป็นคำตอบที่ ถูกต้อง
เจ็ดร้อยบาทเป็นของ F นะครับ F บอกตรงๆหรือรู้ตรงไหน
โอ้
อบอบสายไม้นะ
อบใส่ไม้เหรอ
อบใส่ไม้เหรอ
ชัดเลยมึงโดนแวนแล้วไอ้ดาว คุณผู้ฟังคือดาวตามันใสมากมันไม่รู้จริงๆมันเห็นไอ้เบิร์ดถือถือกบขึ้นมามันก็เฮ้ยเบิร์ดอะไรอ่ะอบใส่ไม้เหรอ คำตอบคือกบไอ้ดาว
ฉันพูดว่าอบใส่ไม
มึง้พูดอบได้ยังไงอ่ะนี่ตอนนี้ลองทวนให้เขาดูหน่อยไหม
เอออะใส่เมื่อกี้
คลิปอ่ะ
เขาอะเลือกเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเขาบอกว่าเคยติดเทรนด์ทวิตเตอร์ใช่ป่ะพี่กบอะเคยติดแฮชแท็กใครฆ่าประเสริฐไง
อ๋อเลือดข้นคนจาง
เขาเล่นเป็นประเสริฐในเลือดข้นคนจางอะไปต่อกันที่แผ่นป้ายที่สองที่ไม่มีใครเลือกก็คือเขาบอกว่าเป็นเจ้าพ่อละครเวทีนะคะพี่กบเนี่ยเล่นบัลลังก์เมฆเรื่องเดียวขึ้นเวทีไปสามสมัยปีสี่สี่ปีสี่ห้าปีห้าศูนย์ก็คือเล่นละครเวทีประมาณเกือบสิบเรื่องได้แล้วก็แผ่นป้ายที่สามนี้เป็น
ครับ อืม
keyword เพลงของเขาต้องมีไม้บรรทัด
คืออะไรดาวไม้บรรทัด
ขีดเส้นใต้เอาไว้มันงั้นมันไม่ตรงอะถ้าไม่มีไม้บรรทัดมันไม่มันไม่ตรงแล้วก็ไปต่อที่แผ่นป้ายที่ห้าป้าย keyword ของเขาว่าสอนหนอสอมอรู้ปะ
ไม่น่าทราบนะครับสนสอง
แล้วรู้ว่าอบแน่นะ
สอนอสอมอคือสามหนุ่มสามมุมนะ
ใช่สอนอสอมอคือสามสาม
ซิทคอมระดับโลกเลยตอนนั้นอะ
อืมฮะอ่ะคุณแอนได้เจ็ดร้อยนะคะ
EFM ศุกร์เปย์DAY